นี่มาครับผมจะใช้เป็นเหยื่อกบเด้อพี่น้อง นั่นหมายความว่าแงบ8อันจะมีกบ8ตัวอยู่แล้วนะครับขันมืออื่นได้8ตัวนี่แสดงว่าประมาณเด้อพี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวนี้ครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับผม ถามว่าเหยื่อปลาเด็ดกว่าครับ ลองแล้วนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ผลงานครับก็พอได้อยู่ได้กินที่เก่าแล้วครับผมน่าจะอยู่ประมาณ เกือบ20ตัวนะครับ ตุ๊ต๊ะ พาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม พาพี่น้องมาใส่แงบเกลือครับ แต่มื้อนี้เหยื่อสิเปลี่ยนไปแล้วครับผม ปลาหมอปลาเข็งหายากแล้วครับผมก็เลยคือใส่สูตรนี้มาครับผมจะใส่เป็นเหยื่อกบเด้อพี่น้อง นั่นหมายความว่าแงบ8อันจะมีกบ8ตัวอยู่แล้วนะครับขันมืออื่นได้8ตัวนี่แสดงว่าประมาณเด้อพี่น้อง นี่ครับ ใส่เลยครับผม บอกง่ายๆคือเอากบล่อกบนะครับ อ้าว เหมือนซอมาลุ้นน้ำกันครับผม สวัสดียามมื้อเช้าอีกทีนึงครับพี่น้อง มาลุ้นผลงานน้ำกันครับผม แต่ที่แน่ๆนะครับหนึ่งแงบสิมีกบหนึ่งตัว แทงแทงแทง แล้วมันก็มีตัวเดียว เหมือนเดิมอันแรกครับผม ไปต่อครับผม เป็นการทดลองเนาะ มันจะได้สูตรนี้มันจะได้ผลบ่นะครับเนี่ยผมเอาเม็ดโฟมใส่พร้อมนะครับให้กบมันต่ำนะครับ เป็นการทดลอง แต่เกิดได้ผลนี่จะหาเหยื่อง่ายขึ้นนะครับ ไปต่อครับผมสองครับ แทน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  อันนี้มีโอ้นี่อันนี้มีปลาอยู่ตัวหนึ่ง อันที่สองกับเขาตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เสมอตัว อันที่สองกับว่าเขาครับผม อันนี้มีปลาสงสัยมีปลาดุกใส่หนึ่งตัวสองตัว นะครับอันที่สองกับแต้มหนึ่ง ไม่เข้าเลย อันที่สามครับ ฮึบ เฮ้ย อันนี้แค่นี้ครับสามตัว นะครับ หนึ่งสอง สามแต้มครับพี่น้อง สามแต้มครับผมสามแต้ม พี่น้อง รู้สึกว่า เอากบเป็นเหยื่อครับปลาเป็นเหยื่อนี่ ความรุนแรงที่ต่างกันอยู่ครับ อันนี้ก็ยังตะกบตัว ที่เฮ็ดเป็นเหยื่อนะครับ ความเขาดีดีนะที่สู่ปลาบ่ได้ครับผม ว่าเป็นหยัง นี่ มันก็เขาอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอากบเป็นเหยื่อตัวหนึ่งเด้อพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็เขาไม้อีกตัวหนึ่ง ถามว่าเขาบ่เขาอยู่ครับผมแต่ว่า มันบ่เขาดีซ้ำเหยื่อปลาเนาะนี่ครับสองแต้ม ไปต่อครับผม ไปเร็วๆเลยมือเนี่ยอันสุดท้ายครับพี่น้อง อันสุดท้าย นี่น้ำแห้งนี่จาก อ้าวนี่ก็มาอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม เข่าอยู่ครับ เอาเหยื่อกบเป็นเหยื่อถามว่าเขาว่าเขาอยู่ครับผม แต่ว่าบ่เขานักบ่เขาหลายก็ยังเหยื่อปลานะครับเมื่อวานหาเหยื่อปลาบ่ได้ ก็เลยใช้สูตรนี้ นะครับผม ต่อไปสรุปผลงานนำกันอีกเทื่อนึงนะครับ นี่สองแต้ม อุ้ยไปเถอะอุ้ย นี่ ยังได้อยู่ครับ ห่วย นี่ สามแต้ม สี่แต้มห้าแต้ม หกแต้มเจ็ดแต้ม โอ้ตัวนี้ครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับผม ถามว่าเหยื่อปลาเด็ดกว่าครับ ลองแล้วนะครับผม หาเหยื่อปลาให้ได้เด็ดกว่า เด็ดกว่าจะเป็นเหยื่อกบหลอกกันเองนะครับเพราะว่าปลาเนี่ย กบมันน่าสิมักกว่านะครับ กินน่าสิหอมกว่า แต่ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ขันมันหากินก็ได้กินอยู่หรอครับช่วงนี้กบมันเยอะโอ้ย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 ไปอีกแล้ว เดี๋ยวล้างน้ำจังไหมกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานครับก็พอได้อยู่ได้กินที่ก็แล้วครับผมน่าจะอยู่ประมาณ เกือบ20ตัวนะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบ มารวมกับเหยื่อนะครับเพราะว่าผมเอากบมาเฮ็ดเหยื่อ8ตัว นะครับก็ได้กบที่ว่ามันเขาเองอีก10กว่าตัวกะ พอได้อยู่ได้กินครับน่าจะอยู่ประมาณ6ขีด7ขีดประมาณนี้ครับผม เป็นการทดสอบทดลองเบื้องเนาะครับว่าใส่เหยื่อกบมันจะถือว่านะครับกะ เขาอยู่ครับทำมาเขาอยู่แต่ว่าบ่เขาหลายก็ยังเหงื่อปลานะครับผมก็ ขอบคุณสำหรับการรับเบื้องรับชมครับน้องกับพอกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม